ก็เป็นซุนนะห์ที่ซอฮาบะห์ได้ปฏิบัติกันโดยไม่มีความขัดแย้งเลยอุลามะจึงถือว่าการปฏิบัติของซอฮาบะห์นี้ เป็นซุนนะห์ของท่านนบีที่เขาเรียกกันระดับซุนนะห์เตากีฟียะห์
อืม
นะก็หมายถึงว่า ซอฮาบะห์เป็นไปไม่ได้ที่เขาจะอุปโลกอิบาดะห์ขึ้นมาเขาก็ต้องเรียนรู้มาจากนบีนี่แหละ
อืม ครับ
ฉะนั้นอุลามะก็ไม่มีขิลาฟเลยนะครับว่าซุนนะห์นี้เราสามารถยกสถานะให้เป็นซุนนะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้
อืม
ก็คือการละหมาดซุนนะห์หลังละหมาดอิชานอกจากซุนนะห์มุอักกะดะห์สอง
ครับ
อิชานี่มีละหมาดสองใช่ไหม
ครับ
และยังจะมีซุนนะห์ที่ไม่ใช่มุอักกะดะห์เพราะท่านนบีทำบ้างไม่ทำบ้าง
ครับ
นบีจะละหมาดสี่ ในทัศนะที่ถูกต้องนะครับว่าละหมาดสี่เนี่ยคือละหมาดต่อเนื่องไม่ได้ละหมาดทีละสอง
อือฮึ
ละหมาดต่อเนื่องคล้ายๆละหมาดดุฮรีนั่นเอง
มีสองตะฮิยาตเหรอฮะเชค
หรืออัสรี ก็คือละหมาดสองรากาศ
ครับ
แล้วก็นั่งตะฮิยาต
อืม
แล้วก็ขึ้นละหมาดอีกสองรากาศแล้วก็สลาม แต่อันนี้เนี่ยเราจะอ่านฟาติฮะห์และก็ซูเราะห์ทุกรากาศเลย
อ๋อครับอือฮึ
ทุกรากาศเลย
อือฮึ
นี่คือสุนนะห์และผลบุญของมันนี่นะที่ซอฮาบะห์ได้บอกก็คือเท่ากับการละหมาดคืนนั้นน่ะในคืนไลลาตุลกัดรได้ผลบุญการละหมาดในไลลาตุลกัดร
อ๋อ อืมโอ้โห
ก็เป็นผลบุญมหาศาลนะครับ
มหาศาล
ใครทำได้ก็ดีแต่นบีก็ไม่ได้ทำสม่ำเสมอนะก็ทำบ้าง
อืม อือฮึ
ไม่ทำบ้างก็ได้นะครับ
ครับผม
นี่คือวิธีนะครับโดยสังเกตต้องอ่านอะไรพิเศษไหมไม่ต้องอ่านอะไรพิเศษเหมือนละหมาดซุนนะห์ทั่วไปนี่
อืม อืม
แต่ข้อแม้ของมันนี่ก็คือละหมาดต่อเนื่องเหมือนละหมาดดุฮรีนะครับเอามาละหมาดช่วงกลางคืนนี่หลังอิชานี่แหละ
อ่าน ครับ อืม อืมอืมอ่านฟาติฮะห์แล้วก็ซูเราะห์ใช่ไหม
ใช่ครับ
ครับผมทุก
และอันนี้ก็ไม่เกี่ยวกับเรื่องละหมาดกิยามุลเลลด้วยนะละหมาดกิยามุลเลลนี่11 รากาศนะนี่ก็อีกอย่างหนึ่ง
อืม ครับผมครับ